ครับสวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง FC ผู้ที่เขามาติดตามรับชมสู่ผู้สุขคนนะครับ กับมื้อนี้ ผมก็สิได้มาอัปเดตนะครับ พัฒนาการของมันสำปะหลังนะครับ กับมื้อนี้วันที่ 15 ตุลาคมนะครับ กะ มันก็อายุ ครบ5เดือนเต็มแล้วนะครับ กะสิมาอัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่ง ทุกเดือนนะครับ มาเบิ่งการขยายหัวของเขานะครับ ว่าเขาพัฒนาการไปฮอดไสแล้วนะครับ หลังจากที่ ฝนเซาตกได้ 4-5 มื้อแล้วนะครับ การแตกยอดเจริญเติบโตก็ สัดขึ้น เร็วพอสมควรนะครับ โซนนี้เป็นโซนที่ บ่ค่อยงามปานใดนะครับ ความสูงต้นก็ที่อยู่ประมาณเมตร ปลายๆครับเมตร20เมตร30นะครับ ก็สิพามาเบิงหัวนะครับ นี่คือพันธุ์ ระยอง81นะครับ ก้านแดงนะครับ ลักษณะโครงสร้างนะครับ ก็ผมก็จะเลือกมา คุยเบิ้งนะครับต้นขนาดกลางๆนะครับ บ่สูงปานใดบ่เตี้ยปานใดนะครับ ก็สิได้เฉลี่ยถูกเนาะครับ เขาก็จะแตกงานะครับช่วงนี้ เป็นช่วงเขาสร้างแป้งนะครับ ความสูงต้นนี้ก็ประมาณ เมตร40ถึงเมตร50นะครับ มาเบิ่งหัวกันเนาะ กระดินก็ค่อนข้าง จะแน่นแล้วนะครับ หลังจาก ถูกแดดได้4-5มื้อนะครับ ก็ค่อนข้างจะ คุยดินยากพอสมควรนะครับ ผมก็เลยมาเคลียร์ คุยไว้แล้วนะครับ ให้พี่น้องได้เบิ่งนะครับ ลักษณะหัวนะครับ ค่อนข้างจะดกอยู่นะครับ พันธุ์นี้ครับ แนววัดครับพี่น้อง จะเคลียร์ไปได้บ่ไกลนะครับ เจ็บมือนะครับเพราะว่าผมไม่ได้เอาอุปกรณ์มา ซอยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ นับเบิ่งหัวคร่าวๆนะครับ จะมีอยู่ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ ก็โซนล่างก็บ่ได้เคลียร์ฮอดนะครับ อันนี้ เฉพาะชั้นบนนะครับ ก็ถือว่า ก็ยังบ่ใหญ่ปานใดนะครับ เพราะว่าเขาหัวดกนะครับ สารอาหารก็จะไปเลี้ยงหลายหัวนะครับ เขาก็จะค่อยๆขยายไปเรื่อยแล้วครับ หัวเขาจะยาวนะครับ เคลียร์เบิ่งอีกต้นหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ ขนาดลำต้นก็ สูสีกับต้นเมื่อกี้นะครับ ก็เคลียร์ได้ ส่ำนี้แหละครับ เป็นอยู่หัวเดียว โคโลอยู่นะครับ ดินมันแข็งนะครับ เป็นดินเหนียวนะครับ ปนหินกรวดนะครับ ลำต้นก็จะประมาณ นิ้วโป้งมือนะครับ ตอนนี้สวนของผมก็ประสบปัญหานะครับ เพลี้ยแป้งค่อนข้างระบาดหลายนะครับ ผมก็จักสิสรรหาวิธีใดมารักษาแล้วนะครับ เทิงยาฉีดก็แล้วนะครับ ใช้ เป็นชีวัตถุ หรือชีวภัณฑ์มาฉีด ก็แล้วนะครับ แต่ยังระบาดอยู่ครับ ซึ่งปีกายนี่บ่เป็นนะครับ ปีนี้ระบาดหนักหลายนะครับ เขาดูดน้ำเลี้ยง ดูดน้ำตาล จากเขาไปหลายเติบนะครับ นี่ครับ ก็เฮ็ดให้ผลผลิตลดลงนะครับ เพราะว่าเขาดูดน้ำตาลครับ น้ำตาลก็คือแป้งนี่แหละครับ ที่จะดึงไปเลี้ยงหัวนะครับ ผมก็ว่ามันมีไซยาไนด์ต่ำนะครับ มีสองสายพันธุ์นะครับ หลักๆ ก็คือ CMR 89 นะครับ พวกนี้จะเป็น 89 นะครับ แล้วก็ระยอง 81 นะครับ ซุมเน่าแน่ก็มีอยู่ครับ แต่ก็บ่อยากถอนนะครับ อายุมันยังน้อยอยู่ครับ เสียดายนะครับ ก็ผมได้เฮ็ดโครงสร้างมา ก็ถือว่าโอเคพอสมควรนะครับ แต่อย่างขี้ร้ายก็ให้ได้จัก 7-8 เดือนนะครับ ก็เบิ่งตรวจเช็คเบิ่งสภาพไปเรื่อยๆ นะครับ ถ้าทรงบ่คือจั่งใดก็สิได้ขุดถอนคือกันล่ะครับ ก็คลิปนี้ผมก็พาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศสวนมันนะครับ มาเบิ่งหัวมันส่ำนี้ก่อนนะครับ มีหยังผมก็จะมาอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆ นะครับ แลกเปลี่ยนประสบการณ์ สาระความรู้นะครับ ก็ผู้ที่เข้ามาเบิ่งมารับชมก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อครับเด้อ ก็สิได้แลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะ ประสบปัญหาอิหยัง มีวิธีแก้จั่งใดนะครับ ใส่ปุ๋ยตัวใด เฮ็ดให้มันงาม หัวใหญ่ ก็สิได้มาบอก มาเล่าสู่กันฟังนะครับ มีหยังก็สิได้สอบถามกันได้นะครับ สำหรับชาวเกษตรสวนมันสำปะหลังเฮาเนาะครับ ก็คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ